โอ้ โอ้โห สวยงามค่ะ โอ้ โอ้ต้นไทร อันนี้ต้นไทรเด้นี่ ต้นไทรแล้วก็ไหว้พระนอน นี่คือเกาะกลาง ที่เต็มไปด้วยนก อู้ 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 สวย สวยขนาดค่ะ สาวน้อยเมืองสว่างพามาเกาะกลางน้ำ วัดป่าสันติวันวนาราม ไหว้พระนอนเดี๋ยวก่อนไหว้พระขอส้มธรรมศาสตร์ก่อนเด้อ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยนก หนูบ่รู้ว่านกมันชื่อหยัง โอ้ยมันสิเข้าหั่ง มันสินอนมันขวนมันนอน โอ้โห นกกระยางขาวไหมคะพวกเธอชื่ออะไร พวกเธอชื่อนกอะไร นกกระยางขาวไหม <laughs> มันไม่กินป่า โอ้โห โอ้โหอันนั้นจับเป็นคู่กับนี่ โอ้พูดน่ะบินอยู่เหนือน้ำพูดแห้งสวยเนี่ย พูดน่ะ โอ้โห สวยมากเลย พูดน่ะ โทษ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  อันนั้นบินเหนือน้ำนี่ เกาะนี่คือเกาะที่เต็มไปด้วย นก กระยางขาว <laughs> สมมติว่าเป็นนกกระยางขาวหรือเนาะ
นกกระยางนะ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด ขอไหว้พระกันเด้อ
อนุญาต
โอ้ย โอ้ย อยากบินได้คือนกเด้ อยากจะบินบินไป วู้ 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 บินมาหาหน่อย บินมาหาหน่อย โอ้ย ตัวนี้บินเก่ง โอ้โห บ่ได้นอนละสู ทั้งหมดเลย วู้ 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 ไปไสเบิดล่ะ โอ้ย พุ้นมันไปอยู่ทางพุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ น้อยตะโปดตะเปียดอยู่พุ้น เมื่อยแล้วบัดนี้ ว่ามันแอฟริกาเว้ย
กาแฟเหรอ กาแฟเกาหลีกินแล้วกะแบบว่า หอม หอมหลายแล้วกะแบบว่ากินแล้วแบบว่า
มีแฮง
มีแฮง เฮ็ดเวียก
สู้เวียก เฮ็ดเวียกสบายมากแม่นบ่
กินนี่เฮ็ดเวียกเนี่ยหาวดอง
ๆ นั่นแม่นบ่ กินแล้ว
หาวดองๆ เลย
เฮ็ดเวียกหาวดองๆ
แม่น
แปลว่าขยัน
คักหลาย คักหลาย
คักๆ